ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ขณะที่คุณกำลังนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ เคยลองเงี่ยงหูฟังเสียงข้างนอกบ้างไหมครับ นอกจากเสียงฝนที่กระทบหน้าต่าง บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบเล็กๆ ที่กำลังร้องขอชีวิต เสียงของแมวจรจัดในวันที่โลกไม่เป็นใจ สำหรับแมวบ้าน สายฝนอาจเป็นแค่เสียงกล่อมนอน แต่สำหรับแมวจร มันคือเสียงของสัญญาณอันตรายถึงชีวิตครับ ความเปียกไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สบายตัว ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อขนของมันเปียกโชก มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ร่างกายจะเริ่มสูญเสียความร้อนอย่างรวดเร็ว จนเกิดภาวะที่เรียกว่าไฮโปเทอร์เมีย กล้ามเนื้อจะเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ และค่อยๆ หยุดทำงานไปอย่างช้าๆ พวกมันจะพยายามหาที่หลบ ใต้ท้องรถที่อุ่นจากเครื่องยนต์ แต่ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้า ล้อรถนั้นจะหมุนทับร่างของมันหรือไม่ บางตัวมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่กลับกลายเป็นกับดักมรณะเมื่อมวลน้ำป่าไหลหลากมาถึง ความหิวโหยก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูตัวฉกาจ อาหารที่เคยมีคนใจดีวางไว้ ถูกสายฝนชะล้างจนหมดสิ้น กลิ่นที่เคยนำทางก็ถูกทำลายไปพร้อมกับสายน้ำ ร่างกายที่หนาวสั่นและอ่อนแรงทำให้การหาอาหารแทบจะเป็นไปไม่ได้ ทุกหยดน้ำฝนที่ตกลงมา เหมือนกำลังขโมยพลังชีวิตของพวกมันไปทีละน้อย ยังไม่นับเชื้อโรคที่มากับความชื้น เชื้อราที่กัดกินผิวหนังจนเป็นแผล ไข้หวัดที่ลุกลามจนหายใจไม่ออกในร่างกายที่ภูมิคุ้มกันต่ำเตี้ยเรี่ยดินเพราะความเครียด โดยเฉพาะกับลูกแมวตัวเล็กๆ ที่เพิ่งลืมตาดูโลก หน้าฝนสำหรับพวกเขาแทบไม่ต่างอะไรกับคำพิพากษา แต่ท่ามกลางความมืดมิดและโหดร้าย แสงสว่างเพียงริบหรี่ก็มีความหมาย ลังกระดาษเพียงหนึ่งใบที่วางไว้ในมุมที่ฝนสาดไม่ถึง อาหารเม็ดหนึ่งกำมือที่วางไว้ในที่แห้ง หรือแค่การชะลอรถเมื่อเห็นพวกเขานั่งหลบฝนอยู่ข้างทาง ความเมตตาเล็กๆ น้อยๆ ของเราอาจมีความหมายเท่ากับการต่อชีวิตให้กับพวกเขาได้ ครั้งต่อไปที่ฝนตก ลองมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้งนะครับ เสียงกระซิบในสายฝนนั้นอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด และบางทีฮีโร่ที่พวกเขาต้องการอาจเป็นคุณก็ได้